ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสตูล สตูลในแบบของฉัน จังหวัดสตูลจะอยู่ติดกับฝั่งทะเลอันดามันทางตอนใต้ของประเทศไทย คำขวัญประจำจังหวัดสตูลคือ สตูล สงบ สะอาด ธรรมชาติบริสุทธิ์ สตูลในความทรงจำของฉันมีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลย ได้แก่ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติคฤหาสน์กูเดน แก่งตอแมะ อุทยานแห่งชาติทะเลบัน และจำปาดะ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติคฤหาสน์กูเดน เป็นสถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียล สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2471 สร้างขึ้นโดยพระยาภูมินาถภักดี ซึ่งเป็นเจ้าเมืองสตูล ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ถูกแปรสภาพเป็นกองบัญชาการทหารญี่ปุ่น และสถานที่ราชการต่างๆ และต่อมาได้ประกาศเป็นโบราณสถานแห่งชาติของจังหวัดสตูล รู้จักประวัติคร่าวๆของจังหวัดสตูลกันแล้ว เราไปชมสถานที่ต่อไปกันเลย อุทยานแห่งชาติทะเลบัน ตั้งอยู่ที่ตำบลวังประจัน อำเภอควนโดน ทะเลบัน เป็นชื่อของบึงขนาดใหญ่ เกิดจากการยุบตัวของพื้นดิน อุดมไปด้วยธรรมชาติและสัตว์ป่า เช่น เลียงผา นกหว้า และนกเงือก และยังมีเขียดวาก ซึ่งเป็นพระเอกแห่งบึงทะเลบัน รูปร่างคล้ายกบและคางคกแต่มีเสียงร้องเหมือนลูกสุนัข ชุกชุมอยู่ตามริมบึง แหล่งท่องเที่ยวหลักคือบึงทะเลบัน แต่ถ้าใครอยากฟังเสียงของเขียดวากให้มาในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นช่วงจับคู่ผสมพันธุ์นั่นเอง และใครที่มาจังหวัดสตูลต้องห้ามพลาดกับแกงตอแมะ แกงตอแมะนิยมรับประทานกันในกลุ่มชาวไทยมุสลิมภาคใต้ และยังเป็นเมนูหลักเพื่อใช้ในการต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง คำว่าตอแมะ มาจากคำว่าตูมิ หมายถึงการผัดเครื่องแกงคลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำกะทิสดหรือน้ำมัน แกงตอแมะสามารถทานกับข้าวหุงธรรมดาได้ แต่ส่วนมากจะนิยมทานกับข้าวมัน โรตี และชาเย็น จำปาดะถือว่าเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดสตูล และสตูลยังมีสายพันธุ์ประจำจังหวัดก็คือ จำปาดะพันธุ์ขวัญสตูล มีลักษณะเด่นคือ มีเนื้อหนาเป็นสีเหลืองทอง เนื้อไม่เละ รสชาติหวานไม่มาก และได้รับคัดสรรให้เป็นผลไม้ GI สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ และนอกจากกินสดๆแล้ว ยังนิยมมาแปรรูปเป็นขนมต่างๆ อาทิ จำปาดะทอด หรือเค้กจำปาดะ เป็นต้น รับชมสตูลในแบบของฉันแล้ว อย่าลืมมาเยี่ยมชมสตูลในแบบฉบับของตัวเองกันด้วยนะคะ